ค่ะคุณพิมพิมลคุณพรวดีคะจังหวัดยโสธรนะคะเป็นจุดรับน้ำยังจากจังหวัดร้อยเอ็ดก่อนจะไหลรวมกับแม่น้ำชีนะคะขณะที่ตอนนี้ค่ะลำน้ำยังในจังหวัดยโสธรเพิ่มขึ้นเกือบ80%แล้วนะคะทำให้ชาวนาที่อยู่ในที่ลุ่มติดลำน้ำยังก็เริ่มกังวลนะคะว่าน้ำจะเอ่อล้นไหลเข้าท่วมนาข้าวที่กำลังออกรวงได้รับความเสียหายเหมือนเช่นปีที่ผ่านมาค่ะ ชาวนาบ้านคำแดงตำบลเดิดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรต้องออกมาดูปริมาณน้ำในนาข้าวเกือบตลอดทั้งวันเพราะกังวลว่าน้ำจากลำน้ำยังจะล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมนาข้าวที่กำลังออกรวงได้รับความเสียหาย นาข้าวที่อยู่ติดลำน้ำยังในตำบลเดิดถูกน้ำยังเอ่อล้นไหลเข้าท่วมจากอิทธิพลของพายุซินลากูเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาระดับน้ำที่ท่วมนาข้าวนะคะก็เพิ่งจะลดลงทำให้ชาวนากังวลว่าปริมาณน้ำจากพายุโนอึลที่ไหลผ่านในพื้นที่จะทำให้น้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมอีกครั้งค่ะ
กลัวเหมือนกันครับ
ทำไมคะ
เพราะมันเคยท่วมมาทุกปี แต่ก็กลัวไม่มากหรอกปีนี้มันทางนี้มันแรง เพิ่งจะมีฝนมาเอง
ฝนมานี่มาเติมให้น้ำในนาเพิ่มขึ้นไหมคะ
เพิ่มครับ ถ้าไม่มารอบนี้ก็จบเลยแรง แต่มันมาคงไม่ท่วมมากหรอก เพราะ จะหยุดแล้วนี่
ก็คือถ้าท่วมก็อาจจะท่วมไม่นานอย่างนี้เหรอคะ
ครับท่วมไม่นานหรอกคิดว่า
อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะเป็นจุดรับน้ำจากลำน้ำยางในอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดก่อนจะไหลลงแม่น้ำชีบริเวณบ้านแจ้งน้อยตำบลค้อระดับน้ำในลำน้ำยังเพิ่มขึ้นกว่า80%แต่ยังไม่ล้นตลิ่งเพราะลำน้ำชีที่ไหลผ่านจังหวัดยโสธรยังต่ำกว่าตลิ่งเกือบ3 เมตรนะคะทำให้น้ำยังระบายลงพื้นที่ด้านล่างได้ดีและยังไม่ส่งผลกระทบต่อชุมชนและพื้นที่การเกษตรแต่มีบางจุดนะคะที่กระแสน้ำไหลแรงและเชี่ยวจนทำให้ตลิ่งริมแม่น้ำชีทรุดแล้วก็ได้รับความเสียหายค่ะ
บ่เซานี่ก็คือมันตกไปอีกแม่นบ่
มีสิทธิ์อยู่ครับ
แต่อันนี้เซาแล้ว
เศร้าแล้ว
ก็อยู่ซ้ำนี่
สิไข่ซ้ำนี่อยู่คันน้ำบกลงซ้ำนี่ก็ไข่อยู่
อืม
คันน้ำขึ้นมาอีกวันปล่อยน้ำบกลงอีกขาดไปเลยเดี๋ยววันแล้วเลยไหลลงวัด
ห่วงมันบ่แถวบ้านห่วงอยู่บ่ว่าย่านมันขาด
ห่วงอยู่เลยครับ
โอ้ยก็ห่วงตัวเนาะเอิ้นกันว่าซั่น
แล้วยังย่านน้ำมันเข้ามาหรือว่าย่านน้ำมันออก
ย่ำ
โอ้ยย่าน
ไป
มันโตนลงพุ่นแล้วครับโตน
มันไปพุ่นแล้ว
น้ำไปพุ่น
ลงกุดท่วมบ้านคนพุ่นแล้ว
กุดกงแบบกุดกงเฮามันจะบ่มีเนาะพ่อใหญ่มันจะบ่มีปอง
แมน หรือว่ามีปอง
มันสิมีแต่หมองสะพานน้อยๆหมองเดียวเข้าข้ามเข้าไปมันก็เต็มเลยล่ะ
มันบ่มีหมองไหลออกได้ทั้งพุ่นบ้านมันไหลก็มีน้อยเดียว มันก็สิทะลักล้นท่วมบ้านไปเลยครับ
อืม เราย่านมันทะลักเข้า หมู่บ้าน
จังหวัดยโสธรนะคะเป็นจังหวัดที่รับน้ำทั้งจากลำน้ำยังในจังหวัดกาฬสินธุ์และลำน้ำเซบายจากจังหวัดมุกดาหารทำให้เสี่ยงเกิดน้ำท่วมนะคะชลประทานจังหวัดยโสธรจึงเปิดประตูระบายน้ำเขื่อนยโสธรทั้ง8บานเพื่อเร่งระบายน้ำในลำน้ำชีลงสู่พื้นที่ด้านล่างซึ่งปริมาณฝนนะคะจากพายุโนอึลยังไม่ส่งผลกระทบนะคะแล้วก็เกิดน้ำท่วมในพื้นที่แต่กลับส่งผลดีนะคะทำให้น้ำในอ่างเก็บน้ำทั้ง3แห่งของจังหวัดยโสธรมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละ50ของความจุอ่างค่ะ ค่ะแม้ว่าพายุโนอึลนะคะจะพัดผ่านพื้นที่ภาคอีสานไปแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะที่จังหวัดยโสธรจะยังคงเห็นได้ว่ามีฝนตกโปรยปลายสลับกับตกหนักมาอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้เจ้าหน้าที่ค่ะก็ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำนะคะเพราะว่ายังจะคงมีน้ำเหนือทั้งจากจังหวัดขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์และจังหวัดร้อยเอ็ดที่จะไหลลงมารวมในพื้นที่ในอีก4วันข้างหน้าแต่เจ้าหน้าที่ก็คาดการณ์นะคะว่าหากไม่มีฝนตกหนักมากในพื้นที่ก็จะสามารถบริหารจัดการน้ำไม่ให้ท่วมได้ค่ะคุณพิมพิมลคุณพรวดีคะ
ค่ะขอบคุณคุณพจนีค่ะ